คุณผู้ชมคะกำลังเกิดคำถามอย่างมากถึงมาตรฐานคุณภาพของสำนักงานที่ต้องไปประเมินคุณภาพของมหาวิทยาลัยและโรงเรียนก็คือสมศค่ะสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาคำถามที่ว่านี้กำลังเขย่าคำถามถึงสังคมไทยอย่างไรในเรื่องของคุณภาพครูและนักเรียนและโรงเรียนด้วยนะคะวันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชค่ะทำไมสมศนี่ถูกพุ่งเป้าโดยตรงเลยคะอาจารย์ช่วงนี้
ช่วงที่ผ่านมานะครับเกิดข้อถกเถียงในสังคมไทยโดยเฉพาะในวงการการศึกษาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันดูว่าควรยุบสมศดีหรือเปล่านะครับ
ค่ะสมศนี่ก่อนอื่นเลยทำหน้าที่อะไรคะ
ทำหน้าที่ประเมินคุณภาพมหาวิทยาลัยและโรงเรียนนะครับซึ่งสมศก็จะส่งผู้ประเมินนะครับเข้าไปยังโรงเรียนและมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับถ้าเอาเฉพาะโรงเรียนซึ่งเราจะคุยกันวันนี้นะครับจะมีโรงเรียนในสังกัดต่างๆนะครับ สามหมื่นห้าพัน โรงเรียนนะครับที่สมศจะต้องประเมินกันทุกห้าปีเป็นรอบๆไปนะครับ
เป็นโรงเรียนของภาครัฐใช่ไหมคะ
ทั้งโรงเรียนรัฐและโรงเรียนเอกชนนะครับทั้งหมดครับ ก็มีประเด็นปัญหานะครับมีการคุยกันเรื่องการปฏิรูปการศึกษาและหนึ่งในข้อเสนอการปฏิรูปการศึกษาก็คือการยุบสมศนะครับกลายเป็นผู้ประเมินกำลังถูกประเมินซะเองนะครับมีการชงคสช.ให้ตั้งสภาปฏิรูปแล้วให้ยุบสมศสมศก็บอกว่าออกมาโต้นะครับว่ายุบสมศไม่ใช่ทางออกนะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์ใช้คำว่าจวกอธิการบดีคณบดีที่เสนอให้ยุบนั้นบอกว่าเสนอให้ยุบเพราะว่ากลัวว่ามหาลัยของตัวเองถูกสมศประเมินและคะแนนออกมาไม่ดีเลยจึงให้ยุบสมศทิ้งแทนเมื่อสมศมาประเมินโรงเรียนนะครับก็พบว่ามีโรงเรียนรอบแรกประเมินสอบผ่านสอบผ่านก็คือประเมินผ่านนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ รอบสองประเมินผ่าน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ รอบสามประเมินผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือจนถึงทุกวันนี้โรงเรียนส่วนใหญ่ผ่านการประเมินโรงเรียนสอบผ่านแต่มาดูนักเรียนนะครับนักเรียนไทยส่วนใหญ่นะครับสอบ โอเน็ต นะครับชั้นม หก นั้นปรากฏว่าได้คะแนนเฉลี่ยนะครับต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้กันอย่างเช่นคณิตศาสตร์ได้กันสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับก็แปลว่านักเรียนไทยสอบตกในขณะที่โรงเรียนไทยสอบผ่านแปลกไหมครับ
ดูผลมันแย้งๆกันนะคะ
เกิดคำถามว่าสมศประเมินโรงเรียนมาได้อย่างไรโรงเรียนสอบผ่านแต่นักเรียนสอบตก
เกณฑ์ในการประเมินของสมศนี่คืออะไรคะ
สมศก็จะทำดัชนีชี้วัดนะครับขึ้นมาเป็นเกณฑ์การประเมินนะครับเช่นประเมินดูว่าเด็กนักเรียนนะครับมีจริยธรรมและค่านิยมที่เหมาะสมหรือไม่นะครับมีสุขภาพกายสุขภาพจิตดีหรือไม่ใฝ่เรียนรู้หรือไม่นะครับคิดวิเคราะห์เป็นไหมและก็เรียนแล้วมีความรู้มีทักษะตามหลักสูตรหรือเปล่าก็จะมีเกณฑ์ต่างๆจำนวนมากมายนะครับที่ทั้งประเมินเด็กและก็ประเมินโรงเรียนทีนี้ประเด็นปัญหาที่ทีมการวิจัยของพวกเรานะครับไปศึกษาดูก็คือการประเมินแบบสมศน่าจะมีปัญหาอยู่เยอะพอสมควรการประเมินว่าเด็กมีความรู้มีทักษะตามหลักสูตรหรือไม่ก็คือไปดูคะแนนสอบของเด็กซึ่งส่วนนี้มีปัญหาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าไปประเมินอีกหลายเรื่องนะครับเช่นประเมินว่าเด็กมีจริยธรรมหรือไม่ วิธีประเมินก็ดูหลายวิธีนะครับมีตั้งแต่วิธีที่ว่าดูว่าโรงเรียนมีโครงการอบรมจริยธรรมเด็กหรือไม่ถ้ามีและเด็กเข้าก็แปลว่าโรงเรียนนั้นสอบผ่านและการดูส่วนใหญ่ไม่ใช่การดู พฤติกรรมจริงเป็นการไปดูเอกสารเพราะฉะนั้นโรงเรียนรายงานไปยังไงสมศก็ประเมินตามนั้นนะครับ บางกรณีก็อาจจะสุ่มไปดูนักเรียนจริงๆบ้างนะครับเช่นไปยืนหน้าโรงเรียนแล้วดูว่านักเรียนยกมือไหว้ครูหรือไม่ถ้านักเรียนส่วนใหญ่ยกมือไหว้ครูแปลว่านักเรียนมีจริยธรรมก็ประเมินให้โรงเรียนสอบผ่านในด้านนี้เป็นต้นครับ คุณณัฐาก็จะเห็นว่าการประเมินมันออกแปลกๆอยู่
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
นะครับหนึ่งไปยึดกับกระดาษที่โรงเรียนยื่นให้นะครับหรือสองพอตัวเองต้องไปประเมินเองนะครับก็ไปดูในเรื่องแปลกๆที่มันดูแล้วการที่เด็กไหว้ครูแปลว่าเด็กเป็นคนดีสองเรื่องนี้น่าจะต่างกันพอสมควร
ค่ะ
นี่ก็คือเกณฑ์การประเมินของสมศ มีปัญหาครับ
แต่ที่จริงเรื่องของสมศกระบวนการประเมินเนี่ยโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็จะต้องยอมรับไปโดยปริยายอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ถ้าเกิดโรงเรียนไหนสอบไม่ผ่านนะครับก็จะมีปัญหาตามมามากมายเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนอยากให้โรงเรียนของตัวเองเป็นโรงเรียนที่สอบผ่านเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการประเมินของสมศที่มาจากภายนอกนั้นก็ไปครอบงำการประเมินภายในของโรงเรียนโรงเรียนที่อยากจะสอบผ่าน จากสมศนะครับก็ต้องทำตามสมศก็เลิกการประเมินภายในไปนะครับการที่สมศเน้นตรวจโรงเรียนนะครับมากกว่าดูผลการเรียนก็ไปดูกระบวนการเช่นโรงเรียนมีโครงการหรือไม่นะครับเด็กไหว้ครูหรือไม่แต่ไม่ได้ไปดูผลลัพธ์นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้การประเมินมีปัญหานะครับและปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือการประเมินแบบนี้ใช้เงินเยอะนะครับต้องประเมินโรงเรียน สามหมื่น กว่าโรงเรียนทุกห้าปีต้นทุนต่อระบบนะครับปีหนึ่งเกือบเกือบ สองพัน ล้านบาทนะครับในแต่ละรอบนะครับและเสียเวลาครูครูแทนที่จะเอาเวลาไปสอนเด็กนะครับครูก็ต้องมาเตรียมเอกสารไปรายงานสมศว่าโรงเรียนดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับกลับเป็นว่าครูต้องห่างจากเด็กห่างจากห้องเรียนมากขึ้นก็จึงเป็นปัญหาและสุดท้ายนะครับก็มีปัญหาเรื่องการตั้งคำถามต่อคุณภาพของผู้ประเมินของสมศเอง
ค่ะ
ว่ารู้เรื่องมีความรู้พอที่จะไปประเมินโรงเรียนได้ดีหรือเปล่านะครับ
พอจะมีตัวอย่างมาให้ดูไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสมศประเมินโรงเรียน บางโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เราไปศึกษาไปนั่งอ่านดูนะครับว่าผลการประเมินโรงเรียนนั้นแต่ละโรงเรียนเป็นยังไงซึ่งเราก็เห็นว่ามีหลายโรงเรียนนะครับเช่นนะครับโรงเรียนกอไก่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับประเมินไม่ผ่านนะครับ โรงเรียนขอไข่นครราชสีมาประเมินและดีมากโรงเรียนคอควายที่กระบี่ประเมินก็ไม่ผ่านเหมือนกันแต่มาดูข้อเสนอแนะก็จะออกกว้างๆคล้ายๆกันเช่นบอกว่าโรงเรียนควรส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะให้มีกระบวนการคิด มีการวิเคราะห์ที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันอย่างรอบรู้นะครับทันต่อเหตุการณ์มีความสุขคู่กับการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ในเนื้อหาการเรียนรู้ก็จะเขียนกว้างๆอย่างนี้ครับว่าให้โรงเรียนปรับปรุงให้เป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นผลจากการประเมินโดยการเข้าไปตรวจโรงเรียนสองวันสามวันแล้วก็มาเขียนรายงานกันบางครั้งพวกผมซึ่งเป็นคนวิจัยอ่านเรื่องพวกนี้ดูนะครับก็สงสัยว่า
ดูกว้างนะคะ ค่ะ
มีการตัดแปะก็คือเอาผลการประเมินโรงเรียนหนึ่งไปใส่อีกโรงเรียนหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าเขียนออกมากว้างเป็นแม่น้ำนะครับแล้วก็ดูคล้ายๆกันไปหมดก็จึงเกิดคำถามว่าประเมินโรงเรียนแบบนี้มีประโยชน์จริงหรือเปล่า
ค่ะ แล้วแนวทางข้อเสนอแนะที่ควรจะมีต่อสมศเนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
ข้อเสนอของเรานะครับก็คือแทนที่จะประเมินโรงเรียนนะครับโดยใช้สมศเข้าไปตรวจโรงเรียนวิธีการประเมินที่ดีมีอยู่แล้วก็คือใช้การสอบมาตรฐานนะครับเช่นการสอบ โอเน็ต แต่ โอเน็ต ก็มีปัญหาอยู่แต่ปรับปรุงให้ข้อสอบมาตรฐานดีขึ้นนะครับ ก็จะสามารถประเมินได้ว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนสอนแล้วนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจหรือไม่นะครับ ที่สำคัญนะครับให้โรงเรียนปรับปรุงคุณภาพนั้นโรงเรียนต้องมีกลไกในการประเมินคุณภาพภายในโรงเรียนเองเพราะฉะนั้นระบบประเมินภายในของโรงเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับซึ่งสามารถเน้นกระบวนการที่ดีให้ผู้ปกครองให้ชุมชนมามีส่วนร่วมได้นะครับแล้วสามารถประเมินหลายเรื่องซึ่งข้อสอบบอกไม่ได้เช่นมาประเมินลักษณะคุณคุณลักษณะอุปนิสัยของนักเรียนได้นะครับโดยที่ครูมาสังเกตต่างๆอย่างนี้ก็สามารถทำให้ดีได้นะครับ ถ้าโรงเรียนสามารถประเมินตัวเองได้นะครับปัญหาต่างๆก็จะลดลงไปเพราะฉะนั้นให้เน้นการประเมินภายในโดยโรงเรียนเองมากกว่าการประเมินภายนอกโดยสมศ ส่วนสมศนั้นนะครับ ควรปรับบทบาทนะครับไปช่วยโรงเรียนพัฒนาการประเมินภายในถ้าโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนไม่มีความรู้พอว่าจะประเมินภายในเพื่อพัฒนาโรงเรียนอย่างไรสมศก็ไปให้คำแนะนำวิธีแบบนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับถ้าสมศต้องไปประเมินเองก็ควรจะเลือกโรงเรียนที่มีปัญหาจริงๆเข้าไปประเมินและก็อาจจะมีบางเรื่องนะครับเช่นเอาแท็บเล็ตมาใช้ สมศอาจจะไปช่วยประเมินได้ว่าใช้แต่ละโรงเรียนแล้ว มีประโยชน์ต่อนักเรียนให้เรียนรู้ได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เป็นไปได้นะครับ
ค่ะเอาละค่ะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่อาจจะกำลังเกิดคำถามขึ้นนะคะถึงหน้าที่และก็บทบาทของสมศนะคะซึ่งก็คงจะต้องผ่านการประเมินและดูว่าจะประเมินแล้วผ่านหรือไม่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
คุณครับ